ภายใน9 นาที
ก็คือแบบว่า พอวันที่ คุยกับทางพี่ๆในช่องใช่ไหมฮะ ก็
วันที่
ไปไม่เป็นเลยพอเมื่อกี้ถึงไหนแล้วฮะพอ
วันที่ได้คุยกับ วันที่ได้คุยกับทาง
ก่อนวันจะขายตั๋วนะฮะก็คุยกับพี่ๆในช่องก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปิดขายตั๋วแล้วพอตอนเช้ามานี่แบบพอถึงเวลาขายตั๋วไม่กี่นาทีพี่ๆในช่องโทรมาเลยบอกว่า ยินดีด้วยครับบัตรคุณขายหมดแล้วนะครับคุณก้าว
โทรเอา อ่า
ใช่รู้สึกดีใจมากๆครับก็พี่ดิวก็บอกว่าภายใน9นาที
อ่าฮะ
รู้สึกดีใจมากๆครับก็ขอบคุณความรักของแฟนๆด้อมฟ้าทุกคน
อืม
แฟนๆแฟนๆของผมเองของน้องพีพีเองที่แบบว่า ทำให้แบบว่าพวกเราแบบว่าได้กลับมาเจอกันอีกแล้วก็ทำให้ แฟนมีตครั้งนี้มันเกิดขึ้นครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับก็จะตั้งใจซ้อมแฟนมีตครับ
ความพร้อมตอนนี้ถึงไหนแล้วคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โชว์พรุ่งนี้เลยก็ได้ครับ
อ่า เต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อยแล้ว
เกิน100แล้วครับ
อ่า
มีอะไรแบบมีอะไรจะมาให้แฟนๆได้ฟินกันบ้าง
spoil ก่อนได้ไหม
spoil
อ๋อ spoil เหรอฮะก็น่าจะเป็นแบบว่าความน่ารักของเราสองคนความอะไรครับ
อ่า
ความหวานของเราสองคนด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวให้คนดูในฮอลตัดสินละกัน
อ่า
ก็เรียนเชิญพี่ๆทุกคนไปด้วยวันที่มีโชว์ครับ
ทุกคนต้องเตรียมหมอนไปด้วยไหมอ่ะไปจิกหมอนอะไรแบบเนี้ย
จิกหมอนจิกขาเพื่อนข้างๆก็ได้ครับ
โอ้ไม่ได้ตบกันค่ะไม่ได้
งั้นจิกขาตัวเองก็ได้ครับ
อ่า
แสดงว่ามี moment แบบนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ
บอกไม่ได้ครับ
อ๋อ
อยากให้ทุกคนไปดูด้วยกันแล้วก็ไปเสพความสนุกความฟินด้วยกันครับ
แล้วตอนซ้อมมีเขินกันไหมอะ
อย่าง
ก็เขินอยู่แล้วแหละครับก็เวลา ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วครับเวลาอยู่กับน้องน้องก็แบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบยิ้มเก่งอะไรแบบนี้ก็เราก็มีบ้าง
อย่าง
เขามาสร้างความสดใสให้ชีวิตเรายังไงบ้าง
ก็สนุกครับสนุกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานที่แบบว่าน้องเป็นคนที่มี energy เยอะเป็นคนที่มีพลังบวกอะไรเงี้ยแบบเวลาเราทำงานด้วยเราอยู่ใกล้เราก็จะได้รับพลังพวกนี้มามันก็ทำให้เราแบบว่าทำงานแบบว่ามีความสุขครับแล้วก็ราบรื่นดี
เห็นก่อนหน้านี้บอกว่ารอผีผลักตอนนี้ผีผลักยัง ผีทำงานยังตอนนี้ผีทำงานยัง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ สงสัยผีอาจจะเลิกทำงานไปแล้วก็ได้ช่วงนี้
ถามใจตัวเอง อ้าว
ครับ
แล้วเท่าที่ถามใจตัวเองอะค่ะ
เท่าที่ถามใจตัวเองเหรอ
ตอนเนี้ย
ก็ใจผมตอนนี้ก็อยู่ที่แฟนมีตวันที่18นี้ฮะใช่ฮะ
ไม่ได้อยู่ที่พีพีหรอ
ก็แฟนมีตของผมวันที่18ก็มีน้องอยู่ด้วยใช่
หลายคนก็ลุ้นไงก้าวว่าแบบเอ๊ะคู่นี้จะยังไงนะอะไรแบบนี้
ฮะ ลุ้นให้มีรอบแฟนมีตเพิ่มขึ้นเหรอฮะ
อ่า คุณถ้ามันมีข่าวดีเกิดขึ้นไง
อ๋อข่าวดีเกิดขึ้นก็ เป็นเรื่องแฟนมีตนี่แหละฮะก็ขอให้ทุกอย่างในแฟนมีตมันออกมาราบรื่นครับ
จริงๆตัวเองเราเองลุ้นไหมว่าจะมีรอบที่สองที่สามเอาจริง
ก็จริงๆเหมือนแอบได้ยินมาแบบว่าของผมกับน้องเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า เคสแบบทดลองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเบิกทางให้กับน้องๆคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบว่าทุกอย่างมันไปได้สวยหรือแบบออกมาได้ดีอะไรเงี้ยแล้วผมกับน้องพีพีทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นใบเบิกทางให้น้องๆคนอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นคนอื่นในช่องหรืออะไรเงี้ย
อย่างโชว์ต่างๆเองเรามีส่วนช่วยยังไงบ้าง
มีส่วนช่วยครับอย่างก็เพลงเราก็เลือกกันเอง ส่วนใหญ่ผมก็เลือกแบบว่าก่อนหน้านี้แฟนๆของด้อมฟ้าผมเนี่ยแฟนๆของน้องพีพีแฟนๆของผมเองอยากฟังผมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามแบบเลือกมา
เป็นแนวไหนซะส่วนใหญ่คะ
แนวแรกเลยก็เป็นแนวประกอบละคร
<laughs> แนวประกอบละคร
ลูกทุ่งเนี้ยเหรอ
แนวประกอบละครเหรอ
ไม่แดนซ์เหรอ
เพลงประกอบละครแหละครับเพราะว่า
อ่า
ตั้งแต่ละครของผมจบไปเนี่ยก็แฟนๆยังไม่เห็นผมร้องยังไม่ได้เห็นผมร้องเพลงประกอบละครเลย
อ๋อ
ผมก็อยากมาเลือกมาร้องเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วเพลงที่เหลือผมอยากจะเซอร์ไพรส์คนดู
อ่าฮะ
ให้คนดูฟัง
แล้วมีเพลงไหนที่จะร้องให้พีพีบ้างไหมอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย
ก็เพลงประกอบละครแหละครับ
<laughs>
เพราะว่าละครเรื่องนี้ผมก็เล่นคู่กับน้องไง
ไม่หลุดเลยนะเราอ่ะ
หลุดอะไรอ่ะ
มีเพลงรักไหมคะ
ส่วนใหญ่เป็นเพลงรักหมดเลยครับ
เลือกเพราะอะไรเอ่ยเลือกเพราะรักเหรอ
<laughs>
บอกรักผ่านเพลงนี้
ความหมายดีครับเป็นเพลงน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าจริงๆก็เถียงกันอยู่พักหนึ่ง เรื่องเพลงเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่า บางท่อนคีย์มันก็เหมาะกับเราเองไม่ได้เหมาะกับน้องบางเพลงก็เหมาะแค่กับน้องไม่ได้เหมาะกับเราเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผมก็ยอมน้องแหละฮะ
เอายอมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ฮะ
ยอมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ยอมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ยอมครับยอม
อ่าเขินไหมคะถูกแซวเรื่องแบบนี้
เขินอยู่นะฮะ
อ่าหูเห็นหูแดงไงคะก็เลย
อากาศร้อนกับไฟมัน
แล้วไม่ร้อนแค่หู
ปกติแล้วก้าวยอมพีพีคนเดียวหรือว่ายอมคนอื่นด้วย
จริงๆผมก็เป็นสายยอมครับผมก็ยอมน้องๆทุกคนแหละฮะ ถ้าน้องๆทุกคนมีความสุขผมก็
หูแดง นี่ก้าวหูแดงจริงนะเนี่ย
เขินแล้วหูแดงเหรอ
อากาศมันร้อนครับ
<laughs>
แล้ว ในแฟนมี
พวกพี่หนาวเหรอพวกผมร้อนมากเลย
มีร้องมีเต้นมีอะไรแบบนี้บ้างไหมในแฟน
ก็มีแบบว่าเต้นน่ารักน่ารักประกอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็วันที่11นี้เราก็จะแบบว่า นัดรวมกันอีกรอบไปซ้อมคิวซ้อมอะไรเงี้ย
จะมีสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นก้าวทำบนแล้วก็ทำบนเวทีนี้ไหมคะ
อย่างแรกเลยก็จะเป็นร้องเพลงประกอบละครละก็เป็นอย่างแรกเลยที่ทุกคนยังไม่เห็นแล้วก็ อย่างหลังอะอยากเก็บไว้เซอร์ไพรส์ก่อนก็เป็นโชว์แบบน่ารักน่ารักผมกับ ระหว่างผมกับน้องอะไรเงี้ยที่แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบว่า ก็ไม่รู้จะเชิญชวนยังไงเนาะก็บัตรเต็มแล้ว
อ่า
ก็ฝากตอนนี้ก็ฝากทีมหน้าจอแล้วกัน
อ่าฮะ
ว่าใครที่ ใครที่ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะก็ฝากเอาใจช่วยพวกเราผ่านหน้าจอด้วย
มีสตรีมมิ่ง
ก็ขอบคุณมาก ก็ live streaming เดี๋ยวติดต่อกับทางช่องเดี๋ยวว่ามันจะมียังไงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยงานก่อนหน้านี้มันก็จะแบบว่ามี live streaming บวก rerun ให้เก็บบรรยากาศเก็บ moment มารับชมอยู่แล้ว
อย่างซีนน่ารักน่ารักของเก้ากับพีพีที่บอกให้ลุ้นกันอ่ะอันนี้เป็นสคริปต์หรือว่าเราแบบธรรมชาติ real ๆจากใจ
real ๆจากใจเลยครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้เราเป็นคน request เองไหมคะว่าอยากจะให้มีโชว์นี้เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่อ่ะ ผมก็ enjoy ตามบรรยากาศงานแล้วก็ตามน้องไป
อ่า อ๋อเหรอ
ครับผมไม่ค่อยจะ ขัดขวางใครอยู่แล้ว
แต่ว่าน้องเสนออะไรมาเราก็ยินดีรับหมดเลย
ใช่เราก็ฟังแล้วแบบว่าเอ้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่แบบว่าเอ้ยผมก็อยากทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบว่ามันผ่านมาจากความคิดน้องอะไรเงี้ยเราเองก็ไม่เคยอยากทำแล้วเราก็อยากลองด้วย ยิ่งได้ทำกับคนที่เราสนิทด้วยอะไรเงี้ยมันก็สนุกไปด้วยครับก็อยากลอง
งานคู่ตอนนี้มีเยอะไหมคะ งานคู่พีพีตอนเนี้ย
ผมมีเยอะมากครับมีเยอะมากจริงๆก็ ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยหรือว่าอีเวนท์ที่แบบว่าใกล้จะถึงวันเดี๋ยวยังไงก็จะมาแจ้งให้พี่ๆด้อมฟ้าทุกคน อัปเดตให้ฟังครับ
หรือว่าดวงมันสมพงษ์หรือเปล่า
เออดวงคู่มันสมพงษ์
งานก็เลยเข้ามาเยอะเลยเนี่ยเหมือนกัน
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
อ่า
ถ้ามันสมพงษ์จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับ
เออ เออ
แล้วเรื่อง ดวงความรักอะไรแบบเนี้ยมีลุ้นบ้างไหมอ่ะเขาลุ้นกันมาหลายเดือนแล้วนะเนี่ย
โอ้โห
ฝีพายพร้อมพายมาก
เออ
ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบความรักที่ คน ทุกคนในด้อมมอบให้แหละฮะที่สัมผัสได้
จริงๆกับสิ่งที่
แหม
<laughs> มาเข้มเลยนะวันนี้
มาเข้มเลยนะวันนี้
เออ
ขอโทษครับ
เออจริงๆกับการที่แฟนมอบความรักให้เราแบบนี้อะค่ะแบบคู่เราอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงบ้างก้าว
ก็อย่างที่สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์หลายๆครั้งเลยครับก็แบบมันรู้สึกเกินคาดมากๆวันที่แบบว่าวันแรกๆที่ผมกับน้องเจอหน้ากันเนี่ย ผมไม่เคยคิดเลยว่าหลังจากทำงานร่วมกันไปแล้วหลังจากละครจบไปแล้วมันจะมีบรรยากาศแบบนี้วันที่ทุกคนแบบว่ามาเชียร์พวกเราสองคนมีด้อมคู่มีด้อมละครแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยแหละฮะที่มาคอยมาจี้ผม ผมไม่เคยคิดจริงๆ
เออ
ตอนทำงานมันเป็นเรื่องที่ดีครับมันเป็นเรื่องที่ดีก็มันเห็นว่าแบบว่าทุกคนคอยสนับสนุนเราคอยส่งกำลังใจให้พวกเราแล้วก็คอยเชียร์พวกเรา
มันดีไม่ดีนะ
อืม
ให้แบบว่าให้ในไปทิศทางที่ดีขึ้นมันเป็นเรื่องที่ดีขึ้นจริง
เขาก็เชียร์ให้เป็นคู่จริงกันอยู่ทุกวันเลยนะ
ๆรอฮะ ไม่ค่อยรู้เลยฮะ
ใช่ อ่า
ไม่รู้เลยเหรอ
รู้อันนี้แหละรู้เลย
อันนี้รู้แล้วไง
รู้วันนี้แหละครับ
อันนี้รู้แล้วไง
เออเขาบอกว่า
ไว้รอบหน้าถามใหม่ฮะ
เออเขาว่าสายตาที่ก้าวมองน้องเนี่ยทุกวันนี้มันดูเปลี่ยนไปมันดูมีความอ่อนโยนมากขึ้น
ก็อ่อนโยนแหละครับน้องก็เป็นคนน่ารักครับ
อ่า น่ารักกันทุก moment เลย
ใช่จริงๆ